สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
แอน
ของงวดนี้ค่ะ มื้อนี้มาวันที่เท่าไรคะบ่าวทองพูน
ที่แปดครับวันที่แปดเนาะ
วันที่แปดเนาะ
ที่แปดครับ
ที่แปด
ค่ะได้ยิน
กับเครื่องนะครับเนาะเครื่องทางแล้ว
เครื่องทางนี่ละ
ครับ
ค่ะ ได้ยินคุณพ่อเพิ่นว่าพ่อฝันแล้วเพิ่นว่าเนาะก็มาตามให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ฟันแล้วฟันฟันหลวดท้องแล้วนะ
ฝันมื้อไรนี่คุณพ่อ
ฟันมังกรนะ
ฝันมื้อก่อนแม่นบ่
เออฟันมังกร
แสดงว่าฝันคืนวันที่เจ็ด
ที่เจ็ดฟันคือที่เจ็ดอืมฟันที่เจ็ดนั่นละ
เพราะว่ามื้อนี้วันที่แปด อืม ค่ะ
<coughs> แล้ว
เป็นจังไดคุณพ่อ
ตอนนี้เลยยางก็ไปในเฮือนเขาเป็นสองเป็นเฮือนสองหลังเฮียงกันนะเฮือนเฮียงกันอยู่นะนี่แดงนี่แดงกันนั่นก็เฮือนนี่ก็เฮือนละเลยไปยืนในเฮือนหลังพุ่นมันแน่เมืองมันแน่มากมันเห็นไก่นะมันแลนขึ้นมาตัวหนึ่งตัวอีกขึ้นไปตัวหนึ่งมันนอนอยู่ข้างเฮือนนี่นั่นโอ้ไก่มันคือมันนอนข้างเฮือนนอนมาโดนเติบเห็นตัวหนึ่งแลนขึ้นมาอีกคือไปนอนเฮียงกันอยู่นะนอนเฮียงกันข้างเฮือนเขา
อืม
ไก่สองตัวมันนอนข้างเฮือนเลยไปส่องมันยังคือมานอนนั่งสิก็เพราะว่าไก่มันก็มันเลขเลขบนนะมาเลยว่าคำนั้นสิมันสิแม่นเขาจะให้เลขบ่คือว่านะบาเลยมันยางไปยางไปมันใส่สุดขาวแล้วบาดพ่อใส่สุดขาวเบิดคือเมืองขาวว่าพันเห็นแต่ของใส่สุดขาวคือว่าในใจเยอะ
อืม
<laughs> ใส่สุดขาวเบิดคนไปนุกันในหลายคน
ครับ
ใส่สุดขาวเป็นแบบคือจำศีลนี่ละ
ค่ะ
มากันยางว่ายางว่าปูซีนี่มันเราได้บวชได้เราเป็นคน
ในความฝัน
เออเราเป็นคนเราก็ถือแหมามันแหคือแดงจือคือแน่นี่ก็ว่าแหคอยบอกว่าบอกก็เพิ่นนะ
ค่ะ
ก็เลยหอยแล้วหอยว่ามันแม่นแม่แหคอยคักๆเนาะเข้าพ่อแหคอยว่าให้มึงเอาซะที่ละคนว่านะเลยมาแล้วก็โง่โง่มาโง่มาโง่มามากลับมามาก็มาถามว่าใส่สูทขาวพากันใส่ไปหาจำศีลมึงว่าจะไปส่งแน่คอยไปจะคอยเมื่อคนว่าจะพาเมื่อดอกคนนะขาเขาอย่างเขากำลังพากันหุ่มหุ่มกันมาหลายคนเป็นสิบสิบเศร้าคนนะที่แบ่งเนื้อกันในบาน
อืม
อืม
ในธงนะที่แบ่งเนื้อกันมันธงอยู่แต่ว่าท่านธงท่านนี่เป็นดงจุ่มกันอยู่แซ่เลยป่าพาเลยไปเลยซองพาแล้วพานี่ว่าพาแบ่งกันพานี่ว่าเนื้อว่าท่านมาอยู่ท่านขาแล้วอยู่คนน่ะเลยกลับมาของเก่าแล้วมันกลับมากลับมาเฮือนตัวสองนั่นล่ะเฮือนสองหลังนั่นล่ะอย่างไปเมื่อมันไกลก่อนว่ายังอยู่บ่ว่าบานกับตัวเมียมันก็นอนเฮียงกันแล้วบาดมาซอมได้ตะกี้เห็นว่าตัวเมียตัวผู้เลยนี่แต่มันขึ้นไปนะขึ้นมากมันอยู่เฮือนเฮือนเฮือนปซอยคนนี้ละเฮือนใกล้กันนี่ละมันมีต้นไม้แน่ไกลพยานขึ้นมามาขึ้นมามันยืนอยู่บาดเลยหูเมื่อบาด
อืม
อืม
ตัวเหล็กมันแต่ว่ามันเขาให้ดีค่ะเลยงามครับ มาไก่สองตัวบัดนี้เฮือนมันนอนข้างเฮือน ว่าจั่งใดบัดนี้ มันก็สอง สองห้าเก้าตัวเด็ก
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
คุณพ่อสิให้สองห้าเก้าแม่นบ่
เออเก้าห้าสองก็ได้นะเพราะว่าไก่
เก้าห้าสองก็ได้
เพราะว่าเออเพราะว่าไก่มันสองตัว นอนอยู่ข้างเฮือนบ่ได้นอนเฮือนเด้อนอนในข้างเฮือนนะ
อืม
แต่เฮือนนั้นเอาเฮือนนั้นบ่ได้มันอยู่คนละเขตนะไก่มันอยู่เฮือนหลังเดียว มันสิแฝไก่มีไก่มีคือมันกลมันเป็นสองตัวมันจะเป็น เก้าสองห้าก็ได้ ไก่ก็เก่าเนาะ
ค่ะ
มันกับเฮือนก็ห้า ไก่ก็สองตัวบัด
ห่วยบ่แม่นเข้าแล้วบ่หึคือปิงปังปิงปังมาล่ะหึ
ขายไอติมตอนนี้เนาะ
อืม
ไอ้ที่
ขายไอติมตอนนี้กำลังมา
เก้าสองห้าหรือ
เก้าสองห้า
สองเก้าห้า
สองเก้าห้าก็ได้เก้าสองห้าก็ได้นะเลขมันนะ
อืมค่ะ ไก่สองตัวมันยืนเฮี้ยงกัน
ไก่ตรง มันย่างไปเลยย่างขึ้นน้ำขางเฮือนมันย่างบ่ได้ย่างในเฮือนแล้วย่างเพิ่นความหมายว่าไปนอนเฮี้ยงเฮือนเลยเฮือนอยู่สิมันก็สินอนเฮี้ยงเฮือนแน่
อืม อืม
นะ
เฮือนผู้ใดล่ะคุณพ่อบัดนี้
บ่ฮู้จะเฮือนไผเฮือนมีแต่เฮือนหลังหลังใหญ่ๆสองหลัง
บ่รู้จักเรือนผู้ใด อืม
ค่ะ
แต่ว่าไก่มันขึ้นมาทางนั้นทางรถนี่แหละคือว่ามันอยู่ทางรถมันขึ้นมาจังซี่ใส่ข้าจะมานอนข้างเฮือน
ค่ะ
เฮือนมันสดในเฮือนเฮือนเป็นหลังแน่นอน
อืม
คือนอนข้างๆก็ซ้อนข้างเขานะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นเหล็กบนแท้นะ
อืมสิบ่เก่าเก่านำบ่คุณพ่อ ไก่สองตัวเดะ
โอ้ก็ก็บ่เป็นหรอกมันสองสอง หากับข้างเฮือนมันหาอยู่แล้วไก่กับเก่าแล้วว่า
อืม
สองหาเก่ากับข้างว่า
สองห้าเก้าคุณพ่อให้มา
อืมเก้าหาสองนี่ล่ะเก้าหาสองนี่ล่ะ
เก้าห้าสองสองห้าเก้าเลขสามตัวเนาะ
เออ เท่านี้ล่ะเออเห็นเท่านี้ล่ะเด็กมีเท่านี้เรา
คุณพ่อให้มาค่ะ ให้ซ้ำนี่บ่คุณพ่อ
ให้ทำนี้แล้วเห็นทำนี้นะ
อืม
แต่ว่า
ฝันเห็นฝันเห็นไก่
คัน แต่ว่าเลขบนแท้นะ
ครับเพราะว่าไก่อยู่สูง
ไก่มันย่างขึ้นเทิงเฮือนย่างขึ้นทาง
อืม
อืม
ขางเฮือนไปเลยมันอยู่สูงนะ
ไปนอนอยู่ข้างเฮือน
ครับ
เออ
เฮี้ยงกันลองซ่องเลย
นอนเฮือนกันทุกพ่อเมียมัน
อืม
คุณพ่อเนี่ย ถ้าฝันเห็นไก่นี่มักจะแม่นเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
แม่นว่า มักอยู่เลยว่านะ
จำได้ว่าคุณพ่อเคยฝันเห็นไก่สองตัว
แม่น
อันที่ว่ามันนอนอยู่เทิง
อ่านอน
เรือนนั่นน่ะ
นอนอยู่เทิง
เออ
เรือนอยู่เทิงคือเพิ่นว่านั่น
คือ ค่ะ คุณพ่อเคยฝันแล้วรอบหนึ่ง
งวดนั้นเข้าจังๆครับงวดนั้น
ตัวใดคะบ่าวทองพูน คุณพ่อให้ตัวใดจำได้บ่ คุณพ่อให้มารอบนั้น
รอบนั้นคุณพ่อให้เท่าใด
ให้เก่ายังเหรอ
เก้าสองหรือเก้าห้า
บ่แม่นเก้าหนึ่งบ่
บ่
อันนี้แอดก็
เก้าศูนย์บ่เห็นว่าหัวขาดนะ
เออไก่หัวขาด
อ่าตัวนึงไก่หัวขาดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้องย้อน
เก้าศูนย์
ครับ
กลับไปเบิ่งความฝันของคุณ
แต่ว่าตัว
เพราะว่า
พ่ออีก
นี้นี่
จำได้ว่างวดคลิปนั้นนั่นเข้าเนาะคุณพ่อเนาะฝันเห็นไก่กับเรือน
งวดนี่ก็เขากันงวดนี่เขาเพื่อนงวดนี่เห็นใส่เอา
ค่ะ โดนอะไรไก่บ่มาค่ะไก่
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
มันกำลังเห็นนี่เห็นไก่
บ่มา
ไก่กำลังมา
ค่ะ
ยื่นมันก็คักเลยมันยื่นมันขึ้นมายื่นมันก็คักเลยยื่นมันยางขึ้นมาสองตัว
อืม
ไปยื่นยางขึ้นไปตัวเดียวตัวเสือ ต้นแต่เห็นตัวแม่ยางลงกลนไปเป็นนอนขางเฮือนเขาเฮี้ยงกันอยู่
อืม
ปัดเฮือนมันก็อยู่ เพราะว่าหาไม่ใช่อยู่ถ่ายนะ
ค่ะ
ไก่ไม่ใช่อยู่อยู่กลางๆนี่นะเก้าหาบ่สองเก้าหาเนี่ยก็แม่นนะ
อืม อืม แต่ถ้าฝันเห็นไก่นี่มาแท้เก่ามาแท้
มาแท้ แต่ว่าเลขบนแท้นะ
บุญแท้วันซะ
มันอยู่สูงได้มาอยู่ต่ำ
โอ้ ค่ะ
มักตัวนี้ล่ะมักเลขสองโอ้สามตัวนี่ล่ะมักตัวนี้ล่ะต้นซื้อก็ซื้อเก้าห้าห้าเก้าไปนั่นตัว
อืม ค่ะ อืม คุณพ่อเพิ่นไหมาสองเก้าห้าเนาะค่ะเพิ่นไหมากะซับเอาสลับเอาเนาะค่ะสองเก้าห้าห้าเก้าสองเพิ่นว่าค่ะ
เออ เออ นี่เท่านี้ล่ะ
สลับเอาเพิ่นว่าค่ะเป็นเลขบนคุณพ่อไหมา
ซื้อสองตัวซื้อ เรียกบนเก้าห้าซื้อไว้เลย
ค่ะ
สองตัวซื้อตัดซื้อสองตัว
ถ้าสิ ตัดเลนเอาเนาะ
อืมถ้าเหลือสองตัว
สองตัวก็ตัดเอา
สามตัวก็ซื้อนั่นซื้อแล้วลอตเตอรี่ก็ได้
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดเป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
ขีดที่สองแต่ว่ามันใจอยู่ตัวนี้มักเบรกบนแห้ง
ค่ะ ค่ะ คลิปแรกนี่คุณพ่อเพิ่นให้มากก็สิเป็น
เลขล่าง
แปดศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดเน้นเลขล่างเนาะค่ะ
เออเลขล่างนอน
เดี๋ยวแอดสรุปให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจังสิบ่หลงเนาะค่ะจังสิบ่ลืมว่า
แม่นอยู่
ตัวเลขของคุณพ่อนี่ตั้งแต่ความฝันแรกเนาะค่ะมาหาความฝันที่สองนี่ ตัวเลขมีตัวใดแน่เนาะค่ะ
เออแม่นอยู่ครับ
ก็แคปหน้าจอ ไปเบิ่งเนาะค่ะเลือกเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะ
แม่นล่างล่างอยู่ล่างนะบนอยู่บนแท้เลยนะ
ค่ะ อืมค่ะล่างอยู่ล่างบนอยู่บนเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
มันมีแล้วฟันทำเลย
ฝันซ้ำนี่เนาะ
เออฟันว่าหลาย
ค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ
คุณครับ
ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ พ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ ที่มาตามพ่อเป็ดค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปยืนเพิ่นว่าอยู่ข้างเฮือนเพิ่นว่า แต่ว่าเฮือนนี่มีสองหลังเพิ่นว่าติดกันอยู่เพิ่นว่า เพิ่นไปยืนอยู่หลังที่สองเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ แล้วเพิ่นก็เห็นไก่เป็นไก่ผูเนาะค่ะ ตัวแรกนี่เป็นไก่ผูย่างมาเพิ่นว่าขึ้นเทิงๆมาเพิ่นว่าเฮือนนี่เป็นเฮือนสองชั้นเนาะค่ะ ไก่นี่ย่างขึ้นเทิงๆมาย่างมาน้ำขอบเฮือนเพิ่นว่าค่ะ น้ำขางเฮือนเนาะค่ะย่างมามานอนแอะลงเพิ่นว่าอยู่สั่นสองเพิ่นว่าค่ะ นอนแอะลง แล้วก็มีไก่เมตัวที่สองเพิ่นว่าย่างน้ำก้นมาเพิ่นว่าย่างตอกแตกตอกแตกมามานอนแอะข้างๆกันเพิ่นว่า เป็นไก่สองตัวนอนอยู่ข้างเฮือนเพิ่นว่าค่ะในความฝันพ่อเป็ดนี่ก็ได้แนมเบิ่งเพิ่นว่า เอ๊ะไก่คือมานอนจังสั่นเพิ่นว่าค่ะ แนมเบิ่งหูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ฝันเห็นไก่สองตัวนอนเฮี้ยงกันอยู่ข้างเฮือนเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดก็เลยตีตัวเลขให้ในความฝันนี่เนาะค่ะ ตีเป็นห้าสองเก้าเพิ่นว่าเป็นเลขตีจากฝันเฮือนเป็นห้าไก่สองตัวเป็นสองเพิ่นว่าไก่น้ำเก่าเป็นเก่าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นตีให้เป็นห้าสองเก้าค่ะเลขสามตัวค่ะ แล้วก็อีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะ ตีให้สองห้าเก้าเพิ่นว่า ไก่สองตัวตีเป็นสองเฮือน ตีเป็นห้าเพิ่นว่า ไก่ตีเป็นเก้าเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นสองห้าเก้าเนาะค่ะเลขตีจากฝันในคลิปที่สองนี่ พ่อเป็ดว่าเน้นเป็นเลขบนเพิ่นว่าเพราะว่าไก่มันขึ้นเทิงเฮือนเพิ่นว่าย่างมานำขอบเฮือนเพิ่นว่าแต่ว่าอยู่เทิงเฮือนเพิ่นว่าค่ะ มาอยู่ข้างเฮือนแล้วก็มานอนอยู่ข้างเฮือนนั่งอยู่ข้างเฮือนสองตัวเลยเพิ่นว่าค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนนำพ่อเป็ดว่าค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่สองของพ่อเป็ดเนาะค่ะพ่อเป็ดนี่ฝันอยู่ทั้งเบิดสองคลิปค่ะท่านผู้ชมสองความฝันเนาะค่ะในงวดนี้ค่ะมาเบิ่งความฝันแรกของพ่อเป็ดเนาะค่ะตัวเลขก็คือ พ่อเป็ดเพิ่นฝันในคลิปแรกนี่ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปยิงนกเนาะค่ะยิงนกยิงอีแหลวเพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นเอิ้นอีแหลวเนาะค่ะ ยิงปังบาทหนึ่งเพิ่นว่า นกตกลงมาเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นหูลูกปืนเฮ็ดจูแดงจึงเคืองอยู่เพิ่นว่านกตายเนาะค่ะตกลงมาได้นกตัวหนึ่งเพิ่นว่า พ่อเป็ดตีตัวเลขให้เลยเพิ่นว่าแปดศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าค่ะแปดศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าตีจากฝันเพิ่นว่า ปืนเป็นแปดเพิ่นว่าศูนย์นี่เป็นหูกระสุนหรือว่านกตายเพิ่นว่าค่ะเจ็ดนี่เพิ่นจับเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจว่า เพิ่นได้จับนกคักเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นแปดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเลขสามตัวอีกตัวหนึ่งตัวกันเนาะค่ะตัดเลนเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นให้มาเป็น แปดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ปืนเป็นแปด นกตายเป็นศูนย์เนาะค่ะนกน้ำหนึ่งเนาะค่ะให้เป็นหนึ่งน้ำเนาะค่ะเป็นแปดศูนย์หนึ่งเลขสามตัวตัวกันเนาะค่ะวงกลมให้ศูนย์เจ็ดนี่มักแห้งเพิ่นว่าค่ะงวดนี้ล่างนี่มาแท้ละศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าค่ะวงกลมให้พร้อมเนาะค่ะเลขตีจากฝัน นกตายเป็นศูนย์เพิ่นได้จับเพิ่นว่า เป็นเจ็ดเพิ่นว่าบ่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชมอาจสิเป็นหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเพราะว่า นกเนาะค่ะนกตายตัวหนึ่งเนาะค่ะอาจสิเป็นศูนย์หนึ่งหรือว่าศูนย์เจ็ดก็เป็นไปได้เนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอันนี้เป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชมความฝันแรกของพ่อเป็ดเนาะค่ะพ่อเป็ดนี่ฝันทั้งเบิดสองเทือค่ะก็อย่าลืม แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะคลิปแรกคลิปสอง กระทาเบิงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะหรือว่าคลิปที่สามค่ะว่าพ่อเป็ดนี่สิฝันบอเนาะค่ะถ้าเพิ่นฝันแอดกะสิตามมาให้อีกเนาะค่ะแล้วก็มาสรุปให้ฟังอีกเทื่อนึงค่ะ ก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชมตัดกับหมุนน้ำแนกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ